กลับมาอีกครั้งนะครับเพื่อนๆอยู่กับเจ้า BMW Series 2 สอง สอง ศูนย์ Grand Sport Grand Coupe นะ Sport Pro นะ นะครับ เป็นตัวใหม่ล่าสุดนะครับเพิ่งออกมาไม่นานก็ คลิปที่แล้วนะครับ รีวิวภายนอกภายในไปแล้วนะ แล้วก็คลิปนี้นะครับ จะมาทำคอนเทนต์ test drive กันนะครับ ด้วย มุมมองความคิดเห็นส่วนตัวของผมเองนะ กับการขับเจ้า บี เอ็ม Series สอง คันนี้นะครับ เดี๋ยวเดี๋ยวไปข้างในกันนะครับ โอเคครับอ่ะเจอน้องนี้อีกแล้ว สวัสดีครับ
ใช่สวัสดีค่ะ
น้องนี้น้องนี้เป็นที่ปรึกษาการขายของ Europa Motor
ใช่ค่ะ ใช่ค่ะ เดี๋ยววันนี้พาไป test drive กันค่ะ
สำนักงานใหญ่ตรงนี้นะ นะครับ วันนี้จะพาไป test drive นะครับ
ใช่ค่ะ
อ่าตอนนี้ผมอยู่ในรถนะฮะ BMW Series 2 ตัวใหม่แล้วนะครับ ก็ภายในนะครับ มีความสปอร์ตหรูหรานะฮะ มีความสปอร์ตจริงๆ หน้าจอชอบหน้าจอกลางมากๆนะครับ ก็พวงมาลัยสปอร์ตนะ ตรงชุดเกียร์นะฮะ มีหัวเกียร์นิดๆ
ใช่ค่ะ
หน่อยๆ
ใช่
อ่าระบบเสียง Harman Kardon ดีเลย แล้วก็ตัว ambient light ก็สวยงาม เบาะชอบเบาะมากแบบร้อนแรงมากๆ
ใช่ค่ะ
สีแดงตัดดำ
ใช่ ถูกต้อง
แล้วก็ panoramic glass roof ด้านบนนะ นี้เออ
ค่ะ
สวยงามนะครับ กับราคาค่าตัว สอง ล้านต้นๆ
สองล้านใช่
นะฮะกับ บี เอส ไอ สาม ปี แพ็กเกจสาม
ใช่ค่ะ
ปี แต่ถ้าเพิ่มเป็นแพ็กเกจห้า ปี ราคาก็จะเพิ่มอีกนิดนึง
ใช่ค่ะ
อ่ะ เดี๋ยวอยู่แถวเส้นตลิ่งชันนะ ตรงนี้เขาเรียกว่าตลิ่งชันนะ
ใช่ เป็นเขาเรียกว่าเส้นตัดใหม่พันนกใช่ค่ะ
พันนก อ่า ตัดใหม่พันนก โอเค ไปกันเลยดีกว่านะ
ใช่ ได้เลยค่ะ
อ่า เดี๋ยวคุยไปเรื่อยๆนะ โอเค อ่า เดี๋ยวออกไปข้างนอกก่อนแล้วกันนะเพื่อนๆ
ได้ ค่ะเส้นนี้เวลาเราทดลองขับอะค่ะมันจะเป็นเส้นแบบถนนยาวๆเลย แล้วก็มีรอยต่อสะพานให้ได้ลองช่วงล่างด้วย
อืม นะครับ
เดี๋ยวเราไปกลับรถกันก่อนก็ได้ค่ะ
ให้พี่ขึ้นข้างบนปะหรือว่า
ถ้าขึ้นก็ได้แต่รถมันจะค่อนข้างเยอะ
ขึ้นข้างบนอ่ะนะ
ใช่จริงๆตัดขึ้นได้แต่รถมันจะค่อนข้างเยอะถ้างั้นหนู
อ๋ออ่ะ
safe safe กลับรถดีกว่า
อ่ะ ตรงนี้นะครับเพื่อนๆ
ใช่
อ่า
ใช่ค่ะ
โอเค ค่อยไป พวงมาลัยน้ำหนักชอบอยู่แล้ว BMW นะครับ
ค่ะ
ผมว่ามันน้ำหนักดี ได้มีโอกาสขับหลายรุ่นแล้วนะครับ ก็คือมันมีความแน่นน่ะ คือถ้าคนชอบ
ใช่
ขับ คนที่ชอบขับรถอ่ะ มาขับ BMW อ่ะ เออ มันน่าจะชอบนะครับ ผมอ่ะชอบนะครับ ก็เลยเลยรู้สึกว่าโห บี เอ็ม มันทำ feeling handling ดีมากๆเลยอ่ะนะครับ
ใช่ค่ะ
อ่า เฮ้ยผมว่าอัตราเร่งมันอย่างที่บอกเนาะ ประมาณแรงบิดประมาณ สามร้อย นิวตันเมตรใช่ป่ะ
ใช่ค่ะ
แต่แรงม้า เยอะกว่าซีรีส์สามอีกนะ
เยอะกว่าเดิมใช่
ซีรีส์สามดีเซลนะถ้าเทียบกันนะ เออ ถ้าไปเทียบกับตัว อ่า plug-in hybrid ไม่ได้นะ
ใช่ค่ะ
นะครับ เออ feeling พวงมาลัยดี อันนี้อันนี้ผมผมแบบให้ให้ให้เต็มสิบเลยอ่ะเออแต่ผมยังไม่เคยขับรถยุโรปยี่ห้ออื่นนะ แต่สำหรับเฉพาะ BMW แล้วเป็นแทบจะทุกรุ่นเนี่ย feeling นะเอ่อเรื่องของพวงมาลัยดีอยู่แล้ว
ใช่ เขาจะเน้นสมรรถนะ
เนาะ
ในการขับขี่
ดีไซน์ภายในอันนี้แล้วแต่คนชอบ บางคนอาจจะชอบไม่ได้ชอบหน้าจอ แต่ผมว่ามัน modern ดีทันสมัยดี เออ แล้วก็จกกระจกนี้มันเป็นกล้องด้วยปะหรือว่า
ไม่ค่ะเป็นตัวกระจก
เออ มันดูสวยดีนะ
ตัดแสงปกติใช่ค่ะ
ตัดแสงแล้วมันเป็นเหมือน frameless อะเพื่อนๆ
ใช่
เออ นะครับ แล้วก็ใครชอบแบบความโปร่ง โล่งสบายเนี่ย ก็คือด้านบนเนี่ยมัน
มีสลูป
สามารถแบบเออเปิดสลูปนะครับ
ใช่
แล้วก็ถ้าสมมุติอากาศร้อนก็ปิดได้อะไรอย่างเงี้ย
ใช่ค่ะ
เออ แล้วก็ช่วงล่างเป็น Adaptive M เนาะ
ใช่ค่ะ
Adaptive M นะครับเพื่อนๆ อ่าสำหรับความคิดเห็นผมอ่ะ มันไม่ได้นุ่มนวลอ่ะ แต่มันขับสนุกอ่ะ
ใช
เอ่ อ ถ้านุ่มนวลเนี่ย มัน อาจจะต้องเป็น รุ่นอื่น หรืออาจจะเป็น
อ่าต้องเป็นรุ่นอื่น
เออ เนาะรุ่นที่แบบเป็นแบบ
เน้นเป็นซีรีส์ห้าขึ้นไปตัวปลั๊กอินอะไรอย่างเงี้ยค่ะใช่
ซีรีส์ห้าซีรีส์เจ็ดอะไรอย่างเงี้ยหรือว่ารถ เอส ยู วี อะไรอย่างเงี้ย
ใช่ค่ะ
เออ แต่สำหรับ อ่าซีรีส์สองหรือซีรีส์สามถ้าเป็นระบบช่วงล่าง Adaptive M เนี่ย
ใช่
ก็คือค่อนข้างตึงตังโอ้แต่เพื่อนๆ
ใช่ค่ะ
คือขับสนุกมากถ้าขับตรงๆนะ เดี๋ยวผมลองกดให้ดูนะ
เดี๋ยวเรากลับรถด้านหน้าค่ะ
เออ ตรงด้านหน้านี้ใช่ปะ
ใช่ค่ะกลับรถ ขวาหน้านี้เลย
อืม อ่า ภายในเบาะนั่งก็กระชับ ลำตัวดีนะนะครับเออ
ใช่ค่ะ
กระจกมองข้างนะครับ อันนี้ไม่เหมือนซีรีส์สามนะกระจกมองข้างอ่ะเฉพาะซีรีส์สองเขาเลยนะ ก็คือมันดูเหมือนจะเล็กอ่ะ
ใช่
แต่มันก็มองเห็นชัดนะ อืม
มีระบบความปลอดภัยเวลารถแบบบางทีรถเรามันจะมีมุมอับเขาจะมีแจ้งเตือน
ดี อืม
ให้ตัว blind spot
อ่า มี blind spot ให้ด้วย แล้วก็มีกล้อง
ใช่ค่ะ
สามร้อยหกสิบ องศารอบคัน
ถูกต้องใช่ค่ะรอบคันเลย
เออ ระบบเบรกครับ ก็เบรกติดรถมา
ค่ะ
ซึ่งเป็นเบรก M Sport ที่ได้คาลิเปอร์
ใช่ค่ะ ใช่สีแดง
น่าจะประมาณ สี่ pot อะครับ ก็คือผมว่าเอาอยู่แล้วนะฮะ มากับล้อ สิบเก้า ใหญ่อยู่นะ
ใช่ ใหญ่ใหญ่ค่ะ
กับรถไซส์ที่ไม่ใหญ่แต่ได้ล้อขอบ
ใช่
สิบเก้า นะครับเพื่อนๆ ได้เบรกใหญ่ด้วยนะครับ
ใช่ค่ะ
โอเค ช่วงล่าง อันเนี้ยผมว่า เยี่ยมยอดเยี่ยมอยู่แล้วนะครับ แต่ถ้าตัดเรื่องของเอ่อถ้าถ้านับเรื่องของความนุ่มนวลอันเนี้ยอาจจะ อาจจะเป็นเขาเรียกอะไรอ่ะ เขาจะบอกว่าอาจ จะบอกว่าข้อเสียก็ไม่เชิงอ่ะ แต่มันเป็น character ของรถอ่ะเออคนอาจจะไม่ชอบ
อ่าใช่ค่ะ
ถ้าคนชอบความนุ่มนวลอะไรอย่างเงี้ยนะ เออ handling ดี ตาเร่ง อัตราเร่งอ่ะพุ่งอยู่พุ่งอยู่ แต่ตอนนี้รถเยอะ นะครับ ระบบเบรกโอเคนะครับ อ่า ช่วงความรอบรอบความเร็วต่ำเนี่ย ก็อาจจะมีแบบ เอ่อตึงตังบ้างเล็กน้อย ตามรอยต่อของถนนอะไรอย่างเงี้ย
ใช่ค่ะ
อืมนะครับ ภายในห้องโดยสาร ก็ เงียบอยู่นะเนาะเสียงเสียงลมก็ไม่ได้เข้าเยอะอะไรมากนะ
เงียบใช่ใช่ค่ะใช่ เก็บเสียงดีอยู่ค่ะเก็บเสียงดี
เออ นะครับ ตัวนี้ประกอบในประเทศนะเพื่อนๆราคาดีนะสองสองล้านต้นๆนะถูกกว่ารุ่นเก่าประมาณแสนหนึ่ง
ใช่ค่ะ ราคาดีมาก ใช่
เนาะเพราะมันมีทั้งหมดกี่สีนะน้องน้องนิ้ง
มีสีขาวสีดำค่ะแล้วก็สีเทา Brooklyn Grey แล้วก็สีน้ำเงินค่ะ
เออมีการส่งมอบรถไปแล้วเนาะ
ใช่ส่งมอบไปหลายคันมากขายดีมากค่ะ
อืม อันนี้ให้พี่ตรง
ตรงยาวเลยค่ะ
อ่าเลยสีไหนขายดีขายสีไหนขายดีสุดนะ
มีสีสีให้เลือกเลย สีขายดีจะเป็นนี่เลยค่ะขาวดำ standard ใช่ส่วนสีฮิตยอดฮิตก็จะเป็นไม่พ้น
ขาวกับดำใช่ไหม
Brooklyn Grey สี
อ่า Brooklyn Grey ออกสีเทานมนะ
เทา ใช่
อ่าสวยเลย
สียอดฮิต
นะครับ อืมอ่ะเนี่ยเพื่อนๆพอรักขับด้วยความเร็วสูงอ่ะมันรู้สึกมั่นใจอ่ะเอาจริงๆมันมั่นใจใครใครใครเป็นสาวก
ใช่ค่ะ
บี เอ็ม ดับเบิลยู ชาวบีเมอร์อยู่แล้วอ่ะน่าจะชื่นชอบนะเอาจริงๆหรือว่าถ้าใครอยากที่แบบอัพกงอัพเกรดมันก็อัพเกรดได้นะเปลี่ยนโช้คอะไรเงี้ยให้มันแบบ อ่ามี feeling ที่ ขับขี่สนุกแล้วก็มากับความนุ่มนวลด้วยนะเอาจริงๆถ้าสมมุติมีการปรับปรับโช้คอ่ะเอออัปเกรดเขาหน่อยอะไรอย่างเงี้ยแต่ถ้าใครขับเดิมๆก็โอเคสนุกดีทางตรงอ่ะโอเคอ่ะเดี๋ยวผมลองกดดูนิดนึงนะ
ใช่ค่ะ
ประมาณ เจ็ดสิบแปดสิบ พุ่งอยู่แล้วครับมันพุ่งอ่ะเพราะว่าด้วย sizing รถมันคันเล็กแล้วก็แรงบิดมันค่อนข้างเยอะแรงม้าแรงม้ามันก็พอตัวนะสองร้อยสี่แรงม้า
ใช่ค่ะสำหรับรุ่นเล็กถือว่าแรงค่ะ
นะครับ
แรงขึ้น
เออ แล้วก็ ขับขี่ได้คล่องแคล่วคล่องตัวดีจังเลยเออ เพื่อนๆดีอยู่นะ ใครสนใจก็มา test ได้ได้ยูโรป้ามอเตอร์นี่เส้นเนี้ยผมถ่ายดูแหละ
ใช่ค่ะ ใช่
นะใกล้ถึงแล้วนะ
มาเทสไดได้เลยค่ะ
นี่ใกล้ถึงใกล้ถึงแล้วเป็นการ test สั้นๆนะ นะครับ
เดี๋ยวพี่เต้ยขึ้นสะพานสูงเลย
อ๋อให้ขึ้นเลยใช่ป่ะ
ใช่ให้ขึ้นเลย
โอเคเดี๋ยวลองลองขึ้นดูนะ
ให้วิ่งแบบสุดเส้น แล้วก็มันจะมีโหมดด้วยโหมดการขับขี่ My Mode
อ่าตอนนี้โหมดอะไรอยู่นะตอนนี้จะเป็น
เราจะเป็น Personal ก่อน
นี่เป็นโหมดอ๋อโหมด Personal อยู่
ใช่ทุกครั้งที่สตาร์ทรถนะคะ
มันก็จะมีอยู่สามโหมดนะ
ใช่ค่ะ
มีตัว Eco Pro Comfort แล้วก็ Sport
ใช่ค่ะถ้าเราจะเปลี่ยน
เออ
โหมดการขับขี่เราสามารถกดหน้าจอเปลี่ยนได้เลย
อืม
ใช่
อ่ะนี่นะ
โล่งๆเดี๋ยวนิ้งเปลี่ยนเป็นสปอร์ตให้
เออเนี่ย
นี่ค่ะ
อ่าลงสปอร์ตตรงอย่างเดียวเลยใช่ป่ะ
อ่านี่เปลี่ยนเป็นสปอร์ตแล้ว
อ่า นี่นะครับ
ตรงเลยค่ะ
โอ้นี่มัน red มันจะขึ้น red line มาให้ด้วย
ตรงยาวเลย
อ่ะเข้าโค้ง โอ้โห เข้าโค้งดีอยู่นะ
ใช่ค่ะ
เข้าโค้งดีอยู่ครับเพื่อนๆขับเร็วมากไม่ได้นะ
คือเขาเซ็ตมันหนึบ
เออ
เนี่ยค่ะ
ใช่ช่วงล่าง Adaptive M ดีเลยครับ
ใช่ถ้าลูกค้ามา test ได้กันอีกนี่ได้วิ่งเส้นนี้เลยได้ลองความเร็วลองรอยต่อของสะพาน
อืม อ่า เนี่ยใครอยู่ย่านอ่าตัดใหม่พันนกเนี่ยก็คือ
ตัดใหม่พันโนเส้นราชพฤกษ์
มา test test ได้ได้เลย
ใช่นัด test ได้นัดดูรถได้เลยค่ะ
เออ นะครับ ได้ test ยาวๆเลยนะ เนี่ย
ใช่เส้นยาวแบบนี้
อ่า วิ่งทางตรงยาวๆนะครับอ๋อ
ใช่ค่ะ
test อัตราเร่ง test ระบบเบรกนะครับ การเข้าโค้งนะครับ ผมขับเร็วมากไม่ได้นะ ต้องทำขับตามกฎหมายนะครับ
ใช
จราจ่รนะ ก็ เป็นการแสดงทัศนะละกันนะครับว่าเฮ้ยมัน ขับขี่เป็นไงชอบชอบหรือเปล่านะฮะ นะครับ ส่วนตัวผมผมชอบนะ เพราะจริงๆก็ใช้ บี เอ็ม ดับเบิลยู อยู่แล้ว ว่ามัน มันก็ขับขี่สนุกอะเอาจริงๆ คนชอบขับรถสนุกอะอยากให้มา ให้มา test drive ดูเลยอะนะครับ
ใช่ค่ะใช่ค่ะ
มาลองดู
จะลืมความแบบที่เขาบ่นบ่นว่ากระด้างอะค่ะลืมเลยเพราะมันขับสนุกจริง
เออ เออมันขับสนุกครับขับสนุกเลยแหละ
ๆแล้วก็กลับรถแล้วก็ขึ้นสะพานเหมือนเดิมค่ะ
อืม อืม เข้าโค้งใช้ได้ เข้าโค้งใช้ได้ ออปชั่นมาจัดเต็ม ขอบสิบเก้าอ่ะ ไม่ได้กระด้างมากเท่าไหร่นะ เออ นี่ให้ให้ดูทางตรง อันนี้เป็นแบบสปอร์ตนะ มี มีเสียงแบบเราๆนิดนึงอ่ะ ตอนเร่งอ่ะ
ใช่ใช่พอเราเปลี่ยนโหมด
เออ ใช่ เอ้ย ขับสนุกอ่ะ ขับสนุก เออ สนุกเลยเพื่อนๆ มาลองได้
ใช่
ใช้ได้ หน้าจอก็
ขับดีเลยค่ะ
เอ่อ ยาวดีจังเลย
ใช
อ่า
่
นะครับ ไม่ได้ไม่ได้ test ระบบเสียงนะ <laughs> เดี๋ยวติดลิขสิทธิ์นะ
<laughs>
ของเครื่องเสียง Harman Kardon ก็หรูหราอยู่แล้วนะเป็นแบรนด์พรีเมียมเนาะ
ใช่เสียงดีอยู่แล้ว
อืม นี่นะครับ เออ ขับขี่ดีครับ ขับขี่ดีเลยนะครับ จริงๆ แทบจะไม่ต้องแต่งอะไรเลยนะ เพราะว่า
เดิมๆก็สวยแล้วนะหนูว่า
เดิมๆ สต็อกโรงงานให้มาแบบ อ่า กันชนหน้ากันชนหลัง diffuser ล้อแม็กขอบ สิบเก้า
ใช่ค่ะ
นะครับ เบรกนะครับ อ่า คาลิเปอร์ สี่ pot ก็ถือว่า
ใช่ค่ะ
โอเคอยู่แล้วนะ
ใช่
เออ มีซันลงซันรูฟให้อะไรอย่างเงี้ย อืมเบาะ
ออปชั่นแน่นมาก
สีแดงนะครับ
ใช่แดงตัดดำทูโทน
เออ ก็อันเนี้ยสำหรับใครอยากใครสนใจอ่ะก็มาคุยได้ เพราะว่ามันก็มีโปรโมชั่นของ บีเอ็มดับเบิลยูเนาะ
ใช่มีโปรโมชั่นพิเศษเลยค่ะ
เออ อันเนี้ยคุยกันกับทางน้องนิ้งที่ปรึกษาการขายยูโรป้ามอเตอร์ได้เลยนะ
ได้เลยค่ะ
นะครับ ก็เดี๋ยวขึ้นช่องทางการติดต่อไว้ให้นะ
ได้เลยค่ะ
อันนี้เป็นการ ทดสอบรถสั้นๆนะครับ ในมุมมองผมเองซึ่งไม่ได้เป็นนักทดสอบรถมืออาชีพนะ อันเนี้ยมุมมองเป็นแบบเหมือนคนใช้งานทั่วๆไปอะไรอย่างเงี้ย
ใช่ ใช้งานจริงๆใช่
เออ ที่ที่ใช้ บี เอ็ม ดับเบิลยู อยู่ด้วยนะครับ ก็รู้สึกว่าจริงๆเอ่อมันเป็นรถที่ขับสนุกนะครับ
ใช่
อ่า มาลองได้มาลองได้
ถ้าได้ลองขับคือ
ผมผมไม่ได้อวยนะ อันนี้ต้องลองมาขับดู
มีคันแรกก็ต้องมีคันที่สอง
อืม
<laughs> คือหนูบอกเลย
<laughs> อันนี้พี่ต้องกลับรถข้างหน้าเนาะใช่ปะ
ใช่กับรถที่เดิมค่ะตรงไปก่อน
เออ โอเคโอเค ก็ขอเบอร์ติดต่อน้องนี้อีกทีสิเบอร์อะไรนะครับ
ได้ค่ะเบอร์ติดต่อนิ้งนะคะศูนย์หกหนึ่งค่ะสามห้าสี่เจ็ดแปดเจ็ดเก้าค่ะ
อืม ก็ test drive ได้จันทร์ถึงวันศุกร์
มาเทได้ได้เลยจันทร์ถึงเสาร์
เนาะ อ๋อจันทร์ถึงเสาร์โทษที
ใช่แปดโมงครึ่งถึงห้าโมงครึ่งค่ะ
อ่านะครับโช
เส้นราชพฤกษ์ตัดใหม่พันนกนะคะ
อ่า
ยูโรป้ามอเตอร์
ใช่มีทั้ง บี เอ็ม ดับเบิลยู แล้วก็มินิคูเปอร์ด้วย
ใช่มีมินิด้วยตอนนี้มีทั้งรถใหม่รถผู้บริหารป้ายแดงแล้วก็รถ
นะ
used car รถมือสองนิ้งก็มี
อืม ได้เลยก็ขอบคุณน้องนิ้งมากๆนะที่
ยินดีมากๆค่ะ
วันนี้มาให้พี่รีวิวแล้วก็ test drive ด้วย
ได้เลยค่ะยินดีค่ะ
นะครับก็สำหรับ บี เอ็ม ดับเบิลยู รุ่นนี้นะเป็นรุ่นที่เพิ่งเปิดตัวมาไม่นานก็
ใช่เพิ่งเปิดตัวหมาดๆนี้เลย
ถือว่า ดีไซน์สวยกว่าเดิมเยอะอันนี้แล้วแต่คนชอบแต่ผมว่าชอบรุ่นใหม่เนี่ยสวยกว่าเดิมเยอะราคาดีกว่าเดิมด้วยเนาะถูกกว่าเดิมด้วยออปชั่นจัดเต็มมากๆเลยนะฮะโอเคก็หากใครชอบคลิปนี้ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามช่อง
สวยมาก ใช่ค่ะ
Drive by เต้ยด้วยแล้วพบกันใหม่ในคลิปหน้านะครับวันนี้สวัสดีครับสวัสดีน้องนิ้งด้วยนะ
ค่ะ ค่ะสวัสดีค่ะ
ครับสวัสดีครับ